สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ วันนี้ได้เดินทางมา เคลียริ่งนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้ปรับหน้าดิน นะครับ เพื่อที่จะเตรียมปลูกต้นมะม่วงนะครับ เพื่อลดภาษีที่ดินว่างเปล่า นะครับ วันนี้หน้างานก็อยู่ที่ ซอยสุคนธสวัสดิ์ 26 นะครับ ก็แถว โชคชัยนะครับ นาคนิวาสนะครับ ที่ดินก็ มีประมาณ 200 ตารางวานะครับ 200 ตารางวานะครับ ก็จะมีทั้งต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็ตัดลงมาแล้ว 1 ต้นนะครับ แล้วก็จะมีต้น นะครับที่กำลังจะตัดนะครับ ตอนนี้ตัดขนทิ้งนะครับ ตัดขนทิ้งนะครับ แล้วก็ ขุดรากนะครับ เพื่อที่จะปรับหน้าดินให้เรียบนะครับ เพื่อที่จะ ปลูกมะม่วงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาเพื่อประเมินหน้างานได้ฟรีก่อนนะครับ ก็ทางทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมก็ยินดีรับใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปรับหน้าดินเคลียริ่งตัดต้นไม้ เล็กตัดต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ติดต่อทางทีมงานของเรามาได้นะครับ กับเบอร์โทร 0967328881 ครับ